สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้มาอยู่กับผมจันโลธนภัทรสุภาวนาวิวัฒน์และกล่อง LEOTECH Smart Box X ทู Series รุ่นใหม่ล่าสุดแบบ Dual Core ระบบ Android จาก LEOTECH ครับ กล่อง LEOTECH Smart Box X ทู Series ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ จะช่วยเปลี่ยนทีวีธรรมดาที่บ้านของคุณให้เป็นสมาร์ททีวีครับ โดยนำคุณเข้าสู่โลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi หรือพอร์ต แลน กล่อง LEOTECH Smart Box X ทู Series นะครับมาพร้อมกับรีโมทตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นรีโมท motion ไร้สาย มีเมนูภาษาไทยครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เพียงแค่คลิกเข้าไปที่หน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวลูกศรเหมือนเมาส์ที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปนี่แหละ จะใช้งานแอปพลิเคชันตัวไหนก็เพียงแค่ชี้และคลิกนะครับ นี่เลยนะฮะก็สามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับคีย์บอร์ดทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้เป็นของภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เพียงแค่คลิกตรงนี้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยได้แล้วแหละครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ง่ายดายเหมือนมือถือระบบ Android ทั่วๆไปนี่แหละครับ คราวนี้เรามาเจาะลึกถึงรูปโฉมและดีไซน์ของกล่อง LEOTECH Smart Box X ทู Series ทีละรุ่นกันดีกว่านะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร โดยในช่วงนี้นะครับผมขอยกเจ้า LEOTECH Smart Box X ทู Series รุ่น X ทู Slim มาแนะนำกันก่อนครับสำหรับรุ่น X ทู Slim นี้นะครับมาพร้อมกับดีไซน์บางเฉียบ สีขาววาวสวยงามนะครับเพิ่มความเร็วในการประมวลผลด้วย ซี พี ยู Dual Core ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมแรม หนึ่ง กิกะไบต์ครับมีความจำนะครับภายใน แปด กิกะไบต์ที่ด้านหน้าของกล่องนะครับก็จะมีพอร์ตนะครับ ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ตด้วยกัน เพื่อรองรับเมาส์ คีย์บอร์ด External Hard Disk หรือ Flash Drive ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีช่องสำหรับเสียบ Micro เอส ดี card อีกด้วยครับ และสำหรับอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับก็จะมีช่องเสียบสายแลนนะครับ แล้วก็ช่องสำหรับต่อกับทีวีจอตู้ก็คือช่อง เอ วี นะครับ และช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถต่อกับทีวีจอแบนได้ทุกยี่ห้อและทุกรุ่นเลยครับ ในส่วนของการรองรับความบันเทิงนะครับกล่อง LEOTECH Smart Box X ทู Series ทุกรุ่นนะครับรวมถึงรุ่น X ทู Slim นี้ สามารถให้คุณสนุกไปกับการท่องอินเทอร์เน็ตเล่นเกมฟังเพลงหรือว่าดูหนังได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็มีให้เล่นอย่างง่ายดายเลย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ครับ Facebook Twitter WhatsApp YouTube Instagram และอื่น ๆ อีกมากมายครับ นอกจากนั้นครับยังสามารถเปิดไฟล์งานได้ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word Excel หรือว่า PowerPoint ครับ นี่แหละครับ กล่อง LEOTECH Smart Box X ทู Series ให้คุณพบกับประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้ทีวีธรรมดาของคุณกลายเป็นสมาร์ททีวี หาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ทั้งจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ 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 และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลีโอเทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ LEOTECH เปิดโลกกว้างในแบบคุณ ช่วงนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ